ถ้าให้ฉันขอโทษอีนี่เนี่ยให้ฉันไปขอโทษหมาจรจัดมันจะดีกว่า
โอ้ย แกตบเพื่อนฉันทำไม ฮะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พาจ้า พาโซโซจ้าพาโซโซจ้าสวงเลยนะจ้าปลอดสารพิษจ้า พลาจ้าพลา
โอ๊ยค่อยๆลงนะจ๊ะ สวัสดีเจ้าเชียงใหม่ ไป
ไปดูของขายกันเถอะ
อืมไหนดูซิว่าเชียงใหม่มีอะไรขายบ้าง
พลาจ้าพลา น้องคนสวย พาโซโซจ้าสวยไหมจ้า
ผักนี่ขายยังไงล่ะคะ
ผักกาดขาวหัวละยี่สิบบาทไอ้ผักบุ้งอ่ะมาละสิบบาทแล้วก็ผักกาดน้อยมาละสิบบาท
โอ้ ผักกาดขาวนี่ ดูน่าอร่อยดีเนาะซื้อกลับไปสักสองหัวดีกว่า
อ่าน้อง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 สิพาของพี่แบบนี้ทำไมอ่ะ กว่าพี่จะปลูกออกมาสวยขนาดนี้ มันไม่ง่ายเลยนะลำบากจริงๆอ่ะ
แน่ ถ้าไม่ให้ฉีกไอ้ใบเน่าๆเนี่ยแล้วจะให้กินยังไง ที่บ้านบนดอยเขากินกันแบบนี้หรือไง
ใช่ อีบ้านนอก เพื่อนฉันเนี่ยเขาหวังดีนะช่วยฉีกใบเน่าๆออกให้เนี่ย
เออ
พอแล้ว
อืม สองหัวนี่สวยดี เอาสองหัวนี้จ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวชั่งให้หน่อยนะ
น้องฉีพาพี่ซะเยอะขนาดเนี้ยพี่คิดหัวละสิบบาทพอ
ได้ค่ะ
สองหัวก็ยี่สิบบาท
ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวสแกนนะคะ
พี่ไม่มีสแกนจ่ายเหรอน้อง ขอเงินสดได้ไหมเงินสด
อีดอย แกมาขายของยังไงไม่มี คิว อาร์โค้ดเนี่ยฮะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วฮะ ไม่มีใครเขาใช้เงินสดกันหรอกนะ นี่ ให้มันบ้านนอกแค่หน้าก็พอ อย่าให้สมองบ้านนอกตามสิ ยายอันนี่เราไปกันเถอะ
อ่ะอ่ะ น้อง
อะไร
น้องสองคนจะทำแบบนี้กับพี่ไม่ได้นะ กว่าพี่จะปลูกผักออกมาได้ขนาดนี้พี่ลำบากจริงๆ จ่ายตังค์ให้พี่เถอะนะ
ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะ ฉันไม่จ่ายเงินแกตอนไหน แกเองต่างหากที่ไม่มี คิว อาร์ code ให้ฉันสแกน จะมาโทษคนอื่นไม่จ่ายเงินได้ยังไง
ใช่ แกก็กลับไปทำ คิว อาร์ code มาก่อนนะ มี คิว อาร์ code เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวพวกเราสองคนจะมาจ่ายให้นะ
น้อง พี่อ่ะทางคิวคมเป็นหรอกพี่มาจากบงลอย อ่าเอาเอาเอาอย่างนี้พี่คิดสี่ห้าบาทพอ จ่ายเงินให้พี่เถอะนะ
จะไม่จบง่ายๆใช่ไหม จะหาเรื่องกันให้ได้เลยว่างั้น ได้ งั้นอีผักเนี่ย ไม่เอาละ ฝากกระเป๋าหน่อยจ้ะเพื่อนๆ
น้อง น้องทำแบบนี้กับพี่ได้ไงอ่ะ
น้องครับ ผักของน้องขายยังไงครับ
ผักกาดขาวหัวละยี่สิบบาท ผักบุ้งมาละสิบบาทผักกาดน้อยนี่มาละสิบบาทเหมือนกันจ้า นี่ผักพวกนี้พี่ปลูกเองกับมือเลยนะปลอดสารพิษทุกอย่างเลย
ดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวน้องใส่ถุงให้พี่หมดเลยนะ พี่เหมาหมดเลย
ฮะ จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะ เอ่อแต่ผักกาดเขามันเสียไป
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ใส่ถุงให้พวกหนูหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพวกหนูเหมาเองค่ะ
ผักที่มันดีเนี่ย พี่ก็จะเก็บไว้กิน ผักที่มันเน่าเนี่ย พี่ก็จะเอาไปให้ควายมันกิน
แกว่าใครฮะพูดจาหมาๆแบบนี้ได้ไง
ว่าใครงั้นเหรอ ก็ว่าพวกคุณสองคนนั่นแหละ พวกคุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าน้องเขาเนี่ย ต้องลำบากขนผักมานั่งขายเนี่ย พวกคุณไม่จ่ายเงินเขาไม่พอนะ ยังมาเตะทำลายผักเขาจนเสียอีก คุณทำกับเขาแบบเนี้ย คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
พวกฉันทำอะไร แล้วแกมาเสือกอะไรด้วย ใส่หัวไปไกลๆเลยนะ
เรื่องวันนี้เนี่ย ผมไม่ยุ่งก็คงไม่ได้ละ พวกคุณสองคนรีบขอโทษน้องเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะให้ฉันขอโทษอีบันนอกบันดอยคนนี้เนี่ยนะ <laughs> ฝันไปเถอะอย่า
ใช่ เพื่อนอันนี่ของฉันเขาพูดถูก นี่จะให้พวกฉันสองคนเนี่ยขอโทษอีป้านอกเหม็นๆคนนี้เนี่ยนะ ตายละถ้าให้ฉันขอโทษอีนี่เนี่ยให้ฉันไปขอโทษหมาจรจัดมันจะดีกว่า
โอ้ย แกตบเพื่อนฉันทำไม ฮะแกโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย มือเล็กๆสวยๆของฉันอะไม่เคยตบใครมาก่อนเลย แต่วันเนี้ยพอมาเจอพวกคุณสองคนเนี่ย มือของฉันมันก็สั่นไม่ฟังการสั่งการของสมองฉันเลย ฉันละเซ็งจริงๆ
ผมขอเตือนพวกคุณไว้นะ อาชีพการงานเนี่ย มันวัดค่าของคนไม่ได้หรอก แต่นิสัยและสันดานต่างหาก ที่จะตีค่าของคนคนนั้น แล้วสันดานอย่างพวกคุณเนี่ย มีสิทธิ์อะไรไปพูดจาดูถูกน้องเขา พวกคุณรีบขอโทษน้องเขาซะ
นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันรังแกผู้หญิงตัวเล็กๆแบบพวกเราสองคนได้ยังไงเนี่ย โอ๊ย
ใช่ แต่ แถมยังจะให้พวกเราขอโทษอีบ้านนอกตัวเหม็นนี่อีกเนี่ยนะ
โอ้
โอ๊ย ไม่ยอมอะ ยังไงพวกเราก็ไม่ยอม
ได้ ไม่ขอโทษก็ได้ แต่พวกคุณสองคนเนี่ยคิดดูให้ดีๆนะ คนอื่นกำลังเดินไปมาอยู่ แล้วคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เขาจ้องดูพวกเธอสองคน
ได้ ถ้าวันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งออกมาพูดหรือว่าเมนใต้คลิปเนี่ย พวกเราก็จะขอโทษมัน แล้วก็คุกเข่าก้มลงไปกราบมันเลยอะ แต่ แต่นะแต่ แต่ถ้าไม่มีคนมาพูดหรือว่าเมนเข้าข้างพวกแกเนี่ย ฉันจะฟ้องร้องพวกแก ที่พวกแกเนี่ยตบหน้าพวกฉันสองคน คนละห้าหมื่นบาทไปเลย
ได้ วันนี้ผมจะแสดงให้พวกคุณดู ว่าจะมีคนยืนอยู่ข้างเราหรือเปล่า
ได้ แล้วฉันจะคอยดูแล้วกัน ว่ามันจะมีใครหน้าไหนบ้างที่เข้าข้างคนอย่างพวกแก และอีกอย่างนะ พวกเราไม่ใช่ควายเว้ย ไป
อยากโดนตบอีกข้างนึง
ฝากไว้ก่อนมึง
แฟนเพจทุกคนนะครับ คิดยังไงกันบ้าง จะยืนอยู่ข้างผม หรือข้างนางร้ายสองคนนั้น
เม้นกันมาเยอะๆนะคะ แล้วออนจะถ่ายคลิปคุกเข่าขอโทษพี่เขามาให้ทุกคนดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนดอยมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานทำไหมคะ ป่าริญญาไม่มี แต่มีผักนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ